สวัสดี FC แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่น้องนุ่นเนตรชนกทุกๆท่าน พบกับรัญญาพายิ้ม ช่วงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบ สำหรับคลิปนี้ รัญญาจะมาแจ้งคิวงานเดือนธันวาคม 2568 ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี น้องนุ่นเนตรชนก วันที่ 1 ธันวาคม 2568 ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี วัดโคกดอกไม้ อำเภอสังขบุรี จังหวัดชัยนาท วันที่ 2 ธันวาคม ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี วัดสุนี สัทธาธรรม อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา วันที่ 3 ธันวาคม ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี วัดโพบัลลังก์ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี วันที่ 4 ธันวาคม ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี วัดสุวรรณดาราราม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 5 ธันวาคม ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี วัดธรรมนบ อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง วันที่ 6 ธันวาคม ลิเกสอนรักเพชรวิเชียร วัดเจริญสุข อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา วันที่ 7 ธันวาคม ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี วัดพรหมรังสี อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี วันที่ 8 ธันวาคม ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี วัดน้ำพุ อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานี วันที่ 9 ธันวาคม ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี พ่อแก่เงินล้าน อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 10 ธันวาคม ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี บ้านสสเอ คลอง 5 จังหวัดปทุมธานี วันที่ 11 ธันวาคม ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี วัดเนินกระพี้ อำเภอโกกพระ จังหวัดนครสวรรค์ วันที่ 13 ธันวาคม ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี วัดตโนดหลวง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี วันที่ 14 ธันวาคม เนตรชนก อินคอนเสิร์ต หอประชุม มหาวิทยาลัยราชมงคลสุวรรณภูมิ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 16 ธันวาคม ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี ศาลเจ้าพ่อลานสัก อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี วันที่ 17 ธันวาคม ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี วัดนาวง อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี วันที่ 18 ธันวาคม ลิเก รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี ตำหนักกุมารกายแก้ว อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี วันที่ 20 ธันวาคม ลิเก สอนรักเพชรวิเชียร งาน EP 4 รากไทย ศูนย์การค้าเซ็นทรัลโคราช วันที่ 25 ธันวาคม ลิเก รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี งานบ้าน จังหวัดนครสวรรค์ วันที่ 26 ธันวาคม ลิเก รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี วัดคลองน้ำเย็นเหนือ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ 27 ธันวาคม ลิเก รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี วัดโพประสิทธิ์ อำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 28 ธันวาคม ลิเก รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี วัดบ้านลี อำเภอดอนพุธ จังหวัดสระบุรี วันที่ 29 ธันวาคม ลิเก สอนรักเพชรวิเชียร วัดโศกแจ้ง อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา วันที่ 30 ธันวาคม ลิเก รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี วัดสระกระโจม อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี พ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับที่อยู่ใกล้ หรือสะดวกที่ไหน อย่าลืมไปส่งกำลังใจและมาลัยรักให้น้องนุ่นกันเยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง ให้กับรัญญาพายิ้มด้วยนะคะ ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เดินทางปลอดภัย สวัสดีค่ะ